โหชิบหาย
เรามาแขวนตรงนี้ด้วย
ปีหน้า
ลงไปนะ เสร็จปะล่ะ
ไอ้ไปชอบมึงเนียนหน้าด้านๆเลย
จะรอเราขึ้นไปก็นานโลก
โอ้โห โหย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
บอกป้าขอขึ้นมาวัดนิ้ว
มันอยู่ประตูบ้านเล็ก กับกูเดี๋ยวกูตายเราต้องสั่งเสียไว้
โอเค
กูตาย
ยังจูกันอยู่เหรอ
อยู่บ้านเล็กอยู่
กูจะแอบไปลอยเพื่อประตู
กูอยู่ใกล้ๆเลยอะ
มีกั้นหน้าต่าง
กูพับแม่งเลยสัตว์
บ้านเล็กเปิดอยู่แล้ว
โอเคกูคงกลับไปไม่ได้
รีเบคก้าน่าจะไปฮิวตัวเองแล้วไปบังปะดูตรงแล้วเขาเหมือนจะฮิวตัวเอง
ตายติดอะไรขนาดนั้น ตาม
โอ้ เวน
72เหรอ เรียบร้อยไอพี่ชอมึงต้องไปแก้
อยู่กู reception
ขึ้นไหน
ชั้นแรก
กูไม่แก้เลยปะ
เอ้านั่นน่ะเจอมาแล้วน่ะ
<laughs>
โอ้ยล้มเครื่องระเบิดเด้
ไอ้เหี้ย
อันนี้ระเบิดเองโดยไม่ต้องพึ่งการล้ม อันนี้แอบปิดไว้จะได้ไม่เขินไงถ้าไม่เปิดจอใหญ่ก็จะไม่เห็นหน้าเราว้ายตกใจ
ถอนช้าด้วยถอนแดง
ไล่นามิเดี๋ยวลากออกกูไปช่วยคุณเบกกิ้ง
ไปดึงเลย
กูต้องลากออกอ่ะ
เอาจอเกมกับหน้าคุณสลับกัน
เกินไปแล้ว
โทเทมเน็ก
กูก็โดนอยู่รอบหนึ่งตอนแรกๆมันพุ่งไม่โดน
ไม่อะ
กูไม่โดนพุ่งเลยมันตีธรรมดาล้วนๆ
แต่พอ กูทักปุ๊บอ้าวไม่ละมันไม่พุ่งแล้วอะอยู่กับเราห้องกลางอีกแล้วค่ะ เราอยู่ตรงราวบันได บันไดสูง
กำลังดึง
ไอชอมาแล้ว
มันต้องตีเลยอ้าว เฮ้ยยังได้อยู่กูจะทันหรือเปล่าไอเวนห่วงไม้ยังกับอะไรดี กูต้องรีเอ้ยไอเฮียเอ้ยติดราวบันไดคนเรามันอ้าว
ปาน
ราวบันได
ทำไมกูไม่โดด
มึงต้องไป
แล้วเจอ
ไอ้นั่นวะ
ถอดบ่วง
บันไดไหม
จริงๆกูต้องไปโดดตรงนั้น <laughs> กูบัวกูตกกระจายจริงๆเราต้องเลี้ยวไปนู่นนะ
สวย
โดดนู่นนู่นนู่
อ๋อ
โอ้โหไอเวนตะไล
Maybe I saw something else sorry.
เดี๋ยว
เราจะ
นั่งเก้าอี้ไว้มึงรอรถ
มันยอมมาแล้วไม้ตรงนี้ไม่มีแล้ว
มีตรงนู้นอะ
ดูมันทำดิ หัวกูไม่ระเบิดหรอกนะเพราะว่า
เครื่องไม่เสร็จ
มันเครื่องไม่เสร็จนะแกจะย่ออย่างนั้นไป
ไหนพี่บอกพี่จะไม่โดนหัว 5,555
เราหัวเราไม่ระเบิดค่ะรอบนี้ ถึงจะโดนแต่ไม่ระเบิดนะคะจะว่าไป ไอ้เหี้ยเวรเลยจะตีก็ตี <laughs> จะเอายังไง
มันไม่ตีมันจะให้มึงโดนแทง
เดี๋ยวกูไป
เราวิ่งไปเปิดประตูเลย
ว่า
ออกได้ปะ
ออกไม่ได้หรอกเดี๋ยวมัน
มีหัว
หัวยังไม่ทำงานออกได้ปะ
อย่ามายื้อยุง
เออ
ออกได้
ได้ดิ
มันไม่ให้กูไอ้นี่หรอก มันไม่ให้กูออกหรอกทรงนี้มีหัวลงท่อได้ค่ะ
มีหัวลงท่อได้ไหม
ท่อไม่มีอะไรปิดกั้น ก็ไม่ทำไมเฮ้ยชิปไอเวน
มีสองอัน
ถูกกว่าก็มีแหละแต่มันไม่สวย
เต็มเครื่องเหรอ
เฮ้ยทำไมไอตัวนี้มันหลบเก่งขนาดนี้โอ้โหยอดนักหลบ
ไปดูกันฮะ 5,555
ไม่มีนะเทมเครื่อง
มึงมันหลบไอ้นี่เก่งมากค่ะ
หลบไม้เหรอ อยู่ไปละ
กูออกมาบ้านเล็กแล้วกูเสียดายกูพับไม้ไปโดนผี
มึงเห็นกูวะ
อ้าวขอโทษนะน้องกลับมาซ้ำเครื่อง <laughs> คิดว่าไปแล้วไปรับเธอไม่กลับคืนมา
กระทืบเครื่อง
เครื่องมันเยอะแล้วด้วยเครื่องไอชอ
กูย้ายไปบ้านเล็กกูย้ายไปบ้านเล็ก
ก็เครื่องเดิมนั่นแหละ
บ้านเล็กคือใครปั่นอยู่ <laughs> ขอโทษค่ะ ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะขอบคุณค่ะเรามันอ่านชื่อไม่ทันอ่ะผีอีลินไล่เราอยู่ขอโทษนะคะ
เบเกกิ้ง
ขอบคุณของขวัญจากคุณคาซุยะด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สอนนะมีเหรอ มึงมั่ว
<laughs> เหี้ยเลยวะ
ล้ม
แม่งพูดเหมือนกันหมดเลยว่ามั่วคืออะไรวะ
มั่วจริงตัว
<laughs>
มันเปลี่ยนมาแล้วก็พุ่งมามั่ว
เนี้ย
มึงรู้จักดอนจูกเปล่า
โอ้กูโดดมาไม่ทันไอ้เหี้ย
เอ้าไม่เสานี้อีกแล้วเอก
ถอนได้ปะ มันไปหาหลัง
แผ่นรองเมาส์ผมซึมน้ำดีมาก
มันไปเสานู้นเหรอ
ไม่กูมีม้าดิ
มันวางเว้ย
5,555
กูลุกได้นะ
อย่าตามฉัน
มันวาง
<coughs>
แต่ไม่ลุกหรอก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม้เฮ้ย ได้ยินเสียงไม้ล้ม <coughs> ผีอยู่ตรงซุงไม่รู้เฟดไปไหน
เป็นมึงอะ
ไอเฮียจริงวะ
<laughs>
ไอเฮียจริงโอ้โหย เมื่อกี้หัวใจเต้นอยู่อะตามอยู่นะ เอ้ามึงไม่เข้า
นี่ไงกูบอกแล้วว่า no one
มึงไม่เข้าไม้เหรอกูลากรอยเท้าไปตรงนั้นเลยนะเว้ย รุดเหม็นโถเอ้ยผมมันยาวไงไอพี่ชอบไปหาโนวันเถอะเดี๋ยวมึงจะโดนนะ ประตูบ้านเล็กเหรอ
80 90คุณไวกิ้งเตรียมค่ะ
รอได้สบายสบาย
มาแล้วคุณแบ็กกิ้งมาแล้วโอเคสวย
บึ้ม
โอเคสวย เดี๋ยวกูเปิดประตูต่อ
อุ๋ย อุ๋ยคำคนแก่
ตาม กูรอส่อง ไปไหน
มันดักข้างหน้าเอ้าไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วหลายรอบแล้วกูต้องไปโดดหน้าต่างแล้ว
เยอะ
แม่งชอบหันหลัง
โอ้โห
กูล้มติดกำแพง ไม่เป็นไรได้อยู่นะ
ตูเพิ่ง50 เอง
อุ้ยอุ้ย อ้าวยังไม่เสร็จอีกเหรอจะคิดว่าประตูเสร็จแล้ว
ไม่เสร็จไงก็ไม่งั้นเขาไม่วิ่งออกเมื่อกี้อะ
โอ้โหเอ้ย แย่วะหลุดหลุดหลุด หลุดค่ะ
มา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 
บอด
บอด
วิ่งมา
บอดโอเค
ไป
วิ่งมาวิ่งมา
หมอ ขอบคุณค่ะ หลายรอบแล้วนะนางลิน เฮ้ยมันเฟดมาว่ะ
มันเฟดมันเฟดวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปทุกคน
กูว่าไม่ทันว่ะไอ้ชอ จริง เฮ้ยส่องได้นะตรงเนี้ยไม่ได้ตูดกูบังตูดกูบังอีกแล้ว
โอ้ sorry
ไปฉายจะหมดแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะคุณวาเก้งช่วยเราไว้แล้วไม่หลุดหรอก หลุดหรอ ไม่หลุดอ่ะไม่ทันไม่หลุดไม่หลุด
เดี๋ยวกูดึงไง
บอดไปเอก บอดสวยไป
บอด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 
<laughs>
ไปไปไป
โอเคไปกูไปแล้วนะเพราะกูตายหาแล้ว
เฟดมันเฟดเออออกได้ออกเลย
ไม่เป็นไรไอ้นี่กูยังอยู่สถานะกูยังอยู่ กูยังอยู่สถานะกูยังเยอะ
สวยงาม
แม่งไม่เอาใครเลยจะตีกูให้ได้เลย
สวยโยย
แต่เขาก็เริ่มเข้าถึงแล้วนะตั้งแต่ Big House เอ่ย Middle Gen เอ่ย <laughs> เขาเริ่มเข้าถึงแล้ว
ไล่เธอใช่ไหม
ใช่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 อยู่บ้านใหญ่กัน
บ้านใหญ่ 5,555
เฮ้ยไอ้นี่หลบไม้ตึงๆอีกแล้ว
ใช่
ขอกูอย่าวะไปหาซาดาโกะก็พอ
แม่ง add-on portal
เฮ้ยไม่นี่เหรอไม่หลอกหลงกลหน่อยเหรอ ใต้ดินเหรอ ซาดาโกะ <laughs> ได้ยินเสียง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 
ซาดาโกวิ่งเหรอคะ 55,555
ลันโซฟา ไอ้นี่มันหลบไม้แบบโคตรเก่งอะ กูโดนทีหนึ่ง ยัง ไอ้นี่มันหลอกเก่งด้วยนะ อยู่ กับเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะล้มละ ตรงนี้พอมีไหมพอมีไหม ไม่ เว้น หิวค่ะ
บอด
ดึงคุณเบกกิ้งเลยได้เขาน่าจะมีอะดรีนาลีน
เอ อเดี๋ยวกูดึงเอง
จะรอ
ไม่เข้าใจ
งั้นรอมึงเสร็จเครื่องก่อนไหมอ๋อ 99แล้วโอเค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 
จะเสร็จแล้วเนี่ย
เอาละ
โอเค
<laughs>
โอเคดึงเรียบร้อยเขามีเหรอ คุณมีหรือเปล่านะ
นี่ไง
เออเขามีวะเปิดประตูไอ้เฮียกูดีกูตายห่าแล้ว
มันไปนู่นนะ
ไม่พี่ชอ ช่วยกูด้วยขอบคุณมาก
มันเอากูแล้ว มันไม่เอา มันเอา
เอา
กูอยู่ประตูบ้านใหญ่
คลานเข้าไปข้างในเดี๋ยว ไม่กูคลานไปได้กูลุกได้
มึงช้ามากประตูอ่ะ คุณเบกกิ้งเขาอยู่ตรงนู้น
มึงไปไหน
ให้กูดึงไหมอ่ะ
มีอะไรเตรียมไว้กิน
หรือ
ดึงก็ได้อยาก
ยังคะ
ไปเอง
ดึงก็ล่ะ
ไปเองเหอะเดี๋ยวกูกันไว้ดีกว่า
กู
ไปเหอะ คานออกไปเหอะมึงอะ
สภาพ 555,555
สู้สู้ไปกันเถอะคุณเบกกิ้งเราขอโทษที่ทิ้งคุณไว้ ไอ้เหี้ยเห็นกูจนได้นะ เฮ้ยเหี้ยกูติดอะไรก่อนติดของตกนะ กูติดอะไรอ๋อขอบบันได เฮ้ยเสานี้ว่ะ
โคตรจ๋า
พี่ชอยอยู่ใกล้ๆหน่อยอย่าเพิ่งไป เออมันทิ้งมันทิ้ง เอ้ามันอุ้มใหม่อยู่ใกล้ๆ เอ้าหรือมันกดผิดวะ
มันหันไปเห็นเสานั้นไงก็หลุด
โอ้โห save ไหมเนี่ยสั้นจูมาเฮ้ยสั้นจูเฉยๆก็ได้ โหมือยาวนะเนี่ยไม่ธรรมดาเฮ้ยมาเช็คมาเช็คไอ้ชอไอ้ชอไอ้ชอ
มันเปิด
มึงมันไม่ยอมอุ้มเลยเดี๋ยวมันเดินไปอีกแล้วมึง ไอ้ชอจุกนานจังอะ
ไปดิน
ใต้ดินเรียบร้อยมันเฝ้ามึงแน่
VIP
เฝ้ามึงแน่ไอชอ
ไม่เฝ้าหรอกเพราะถ้าเฝ้ามันก็จะ
เป้าดิ มึงเห็นเปล่า
เออว่ะจูบมันก็คนดิ้นหลุดของมันเองอะ
เราก็ออก
มันอยู่ใกล้ๆอะอยู่ข้างใต้เลยอะ
เออ ซ่อมไปเลยซ่อมไปเลยมันกะเอากูตายเลยแหละมันโมโห
เอ้า เอ้ากูอยู่ไกลด้วยอ่ะ เฮ้ยเอกล่อไว้ให้มันหน่อยก็ได้มันลุกเองได้ใช่ปะหรือไม่ได้แล้ววะเอา
ไม่ได้เลยคนละเซต
เจอกูแล้วเนี่ย
<laughs> โอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยตีของตกด้วยไฟฉายกูก็ไปแล้ว
ไปดึงคุณไปกิ้งอะ
มันยังปล่อยให้มึงมีชีวิตรอดแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไป
มันเอามันอย่างเงี้ย
มึง กูรับแทนหนึ่งที
มาดึงคุณเบกกิ้ง
ผู้มีพระคุณแต่มาตามมึงไปต่อ ไม้หมดแล้วนะบนบ้านใหญ่อะ
ข้างล่างข้างล่าง <laughs> บนบ้านก็หมด
เฮ้ยกูไป
คือรู้ว่าเขาอยู่หน้าจอแหละ
กูแทรกไม่ทันนะ
ถ้าอะไรด่วนเราจะเร่ง 5555
กูแบบ กูเกินไปไง กูชะล่าใจเกินไปคิดว่าทัน โอ้ยมันเจอ
เจอคุณเบกกิ้งว่ะ
มันบาร์นี่เหอะ
อ้าวอ๋อเขาเจ็บตรงนู้นไอ้พี่ชอบฝากไปช่วยด้วยกูจะอยู่ข้างบนนี้
ว่าหล่อนไปด้วยเลยเมื่อกี้
อยู่บนเหรอกูรอถอนทุกบน
อ๋อเขา ใช่กูอยู่บนกูอยู่บน กูวนบ้านใหญ่ บ้านใหญ่ใจหมา
จุกเด็กจุกเด็ก
อยู่บนหน้าบ้านใหญ่
โอ้ยเฮียเอาอะไรมาทันวะอย่างเงี้ย โอ้ยไม่ทัน
เครื่องกูเหลือแค่นี้
ไอ้พี่ชอ <laughs> มึงมันมีใต้ดินปะเนี่ย
ไม่มีใต้ดินจ้า
เล็บยาว 8 เมตร
อ๋อ
ไม่มีจ้า
อย่า มึงกูอยากได้ไอ้นี่มึงเอาหลุดวะอ๋อได้พอดีแล้วมึงอะ
อีกแล้ว 5555
ตามใครวะ
ตามกู
เอา
นี่มันบางวุฒ
อะไรกันวะเนี่ย
กูไม่มีกล่องช่วยมึงถอนเสาเลยอะรู้สึกผิดวะ พี่ชออยู่บ้านใหญ่ <laughs> ไม่เป็นไร ถ้าเราโดนแขวนคุณออกไปเลยนะคะ
มันมาแล้วปะเสียงเจ็บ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 
มันเดินมาเลยเวนใช่ อย่าทำฉัน
วิ่งหาทางเข้าอะ บ้านเล็กมีหมาย เล็กเนี่ย
มึงมันเดิน มันจะไม่ให้กูโดดไอ้นี่แน่เลย
มันจะง้างอะดิ ออกได้อยู่นะ
กูโดดแล้วเร็ว ไปกันเถอะค่ะ เฮ้ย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 
ได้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 
เฮ้ยเขากระเด็นออกมาไกลมากอะ
รอดแน่
ได้ไหมอะ
ได้
ได้
โอเค โหอันติเขาจะรอดเหรอนั่น มันแบบตุรุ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 ล้มไม้ไหมล้มไม้ไหม
อุ้ม
สวยค่ะ ทึบปื้อไอ้เหี้ย
เอ้า ขอหินอีก ถือ pickaxe เหรอ
คือมันต้องเดินไล่อย่างเดียวแหละ
แกะสลักหิน
เฮ้ยตึงๆครับ
เฮ้ยอะไรวะมันมั่วไอ้เหี้ย เฮ้ย เก่งไหล
ตึงจัด
มันค่อยๆตอดมึงไปเลย
เออใช่
นี่ไงตอดมาละ เหี้ยไปคานมาหาแล้ว
เราเกรงกิเดช
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วมันไม่ฟาดไอ้สัตว์
เฮ้ย ตายยาก
<laughs> ง้างแขนสุดฤทธิ์
ตายยาก ไอ้เหี้ยตายยาก
แล้วแม่งไม่ฟาดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอกมันมาทางไหนวะ
อยู่หน้าเขา ไปทางเธออะ
ไอ้เหี้ยมันรู้แล้วกูล้มไปอย่างเงี้ย มันปาได้ใช่อะดิ
รอบนั้นวนไม่ได้จริงๆ
ไอ้เหี้ย